ช่วงเทศกาลสงกรานต์นักท่องเที่ยวและชาวบ้านเที่ยวเล่นน้ำท้ายเขื่อนแม่กวงอุดมธาราได้ ทางด้านนายเฉลิมเกียรติอินกนก ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนแม่กวงอุดมธารา เน้นย้ำผู้มาขายต้องไม่ลงไปตั้งแผงค้าขายริมน้ำซึ่งจะมีพื้นที่ให้จำหน่ายค้าต้องร่วมกันดูแลเรื่องขยะ ช่วยกันเก็บคัดแยกขยะเปียกให้นำกลับ ส่วนขยะแห้งทางเทศบาลช่วยอำนวยความสะดวกจัดเก็บให้ไม่มีการเก็บเงินใดๆทั้งสิ้น ด้านผู้ค้าพอใจพร้อมให้ความร่วมมือ
เกี่ยวกับการบริหารจัดการ พื้นที่ท้าย เขื่อนแม่กวงในช่วงที่ปล่อยน้ำเนี่ยทางโครงการดำเนินการยังไง
คือต้องเรียนให้ทราบเลยนะครับว่า คือ การบริหารจัดการพื้นที่ท้ายเขื่อน ตั้งแต่ปีที่แล้วมาเลยนะครับจนมาถึงปีนี้เนี่ยคือปีนี้โครงการมีการบริหารจัดการคือขอให้ไอ ให้ให้ชาวบ้านนะครับมาเล่นน้ำได้ตามปกตินะครับ เพื่อรักษาประเพณีอันดีงามส่วนแม่ค้าเนี่ย เราไม่สามารถที่จะให้ลงไปพื้นที่ข้างล่างได้เนื่องจากว่าอาจจะมีส่วนที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการความปลอดภัยและเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ รักษาความสะอาดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโครงการก็ได้ประสานงานไปที่สภ.สันทรายแล้วก็สภ.ดอยสะเก็ด แล้วก็ทางเทศบาลนะครับหนองแหย่งแล้วก็เทศบาลลวงเหนือรวมทั้งอำเภอดอยสะเก็ดด้วยในการที่จะ มาอำนวยความสะดวกแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาใช้ พื้นที่ด้านท้ายเขื่อนในการเล่นสงกรานต์
รอบเวรที่จะปล่อยน้ำเนี่ยแบ่งเป็นยังไงครั้งอีกรอบ
รอบเวรส่งน้ำเนี่ยรอบนี้เราจะปิดวันที่สี่ตอนเช้าสี่เมษายนตอนเช้าเราจะเปิดอีกทีคือวันที่แปด แต่วันที่แปดเนี่ยเราจะส่งน้ำให้กับคลองบางคลองก่อนซึ่งมีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนเราจะเปิดจริงๆเนี่ยคือเปิดให้ใช้ ครบ ทั้งทุกคลองเนี่ยในวันที่สิบเอ็ดก็คือวันเสาร์ตอนเช้าคือเริ่มแปดเปิดเปิดนะครับเริ่มเปิดประมาณแปดโมงเช้า จนไปปิดวันที่สิบเจ็ดนะครับเมษายนนะครับซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนเนี่ยเราขอความร่วมมือไปทางสถานีตำรวจนะครับของทั้งสภ.สันทรายและสภ.ดอยสะเก็ดแล้วก็ยังรวมไปถึง ชุดชลบนะครับแล้วก็ของ เทศบาลต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วก็อำเภอดอยสะเก็ดด้วยครับ
แล้วก็โครงการอีกรอบนะ
ยังคงค้างปริมาณน้ำที่ส่งเนี่ยอีกหนึ่งรอบเท่านั้น หลังจากที่หมดวันที่สิบเจ็ดแล้วเราจะค้างอยู่แล้วซึ่งเราจะปิดประมาณสิ้นเดือนเมษายนนะครับ ซึ่งจะหมดการส่งน้ำสำหรับฤดูแล้ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็จะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำในพื้นที่ต่างๆรวมทั้ง เกษตรแล้วก็กลุ่มพี่น้ำต่างๆลงสำรวจพื้นที่อีกครั้งนะครับว่าเรามีความต้องการ
ทรงศักดิ์ พุ่มเอี่ยม ธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน